มากเลยอ่ะ
ไหนละช่องใหญ่พูนนี่
นี่ยิ่งใหญ่
โอ
ช่องใหญ่นี่ว้า
้อาโนสวัสดิ์สนิกวางนะ
นี่ยิ่งช่องใหญ่
ช่องใหญ่ตรงนี้
หมวกเจ้าคือไม่ใหญ่แท้
โอ้อันนี้แหละมันยังบังแดดได้ดี
โอ้เนี่ย
โอ้ตำมักเมา
โบแมนโอ้ยช่องใหญ่มาเว่าไปทั้ง
เฮ้อ เอาตำหยังสัน
ที่ร้องของ
ข้างเลย
โอ้ก็เห็นมักเมา
โอ้อันนี้เขาเรียก
ตำซัวตำซัว
อยู่ตรงนี้
อันนี้เขาเรียกว่าตำแตง
อือหือ
เออตำแตงบ่
เห็นแล้วน้ำลายไหล
แตง
เขาบอกว่าอย่าตำซ่าตำไวๆ
อ๋อ
โอ้
ย่ามาย่ามา
โอ้โหโอ้โห
ย่ามาย่า
แค่ดูน้ำก็น่ากินแล้ว
เอารถเอาช่องใหญ่รถบ่ ฮะ
เอาช่องไงเอาจ้า
โอ้ย
ช่างใหญ่
ให้ช่องใหญ่เอาซะ
โอ้ย่าเอ้ย
อร่อยสุดยอดเลยไม่ได้เอ้
นี่
โอ
ย
ขนมจีนของ
จะเดิ
ตำ
เราก็
้
ซั่ว
ขนมจีน
นทาง2
อันนี้
ที่ FC เอามานะคะ
วันจะมีคลิปไหม
เรียกเหมือนขนมจีนเขาทำเอง
ใหม่ๆนะคะทำเอง
อันนี้มักเมานะ
เลยนะนี่
ใช่
ครับ
เออขนมจีนเขาทำเอง
เราสังเกตออกว่า
เอา
เพราะว่าเขาไม่ได้
แล้วเขาพูดที่ไหนเขาไม่ทำเองนี่
ไม่ถ้าเป็น
ถามหน่อย
คือคนที่เอามานั้นเขาน่าจะทำเองค่ะ
อ๋อ
ขนมจีนตลาดมันจะขาวกว่านี้เนาะ อันนี้เนี่ยเส้นแบบ
เอามาอีกแล้วช่องใหญ่มาอีก
อ้
ธรรมชาติ
แล้ว
าวช่องใหญ่มาอีกแล้ว
ฮะ
หลบไปเราหลบไป
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตช่องเล็กเดินเลย
โอ
เอาเลย
้ย
นะครับ
เอาเลย
ช่องใหญ่มาอีกแล้ว
นู่นมาอีกแล้วช่องหนึ่งนั่นมาอีกแล้วช่องใหญ่มาอีกแล้ว
ไหน โอ
ตอนนี้เรามาลุมพี่มนต์กันนะครับ
้
โอ้
พี่มนต์โดนลุมแล้ว
มาลุมที่ครัวกลาง
เอาผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วเอานี่
เอาถาดมาโรยใส่เลย
ไม่ มน
จ้า
กำลังหิวกำลังหิว
ตอนแรกยังไม่มีอะไรนะ
จ้า
ยังไม่มีอะไรเลยนะ
ก็บอกแล้วว่าเสียงโคกเสียงสากดังเราเด้อมาเด้
เสียงโคกดัง
อ
เนาะเสียงโคกอันดังรถจักมาแต่สิไดเนาะ
มาตามมาทันที
ดู
หุ่มตึบลึบผู้
มีแต่ช่องใหญ่
โอ้
ลุมครับลุมผมจ้องอยู่
ต่อไปนี่เราจะย้ายครัวกลางเราจะไปตำที่ไหน
บ้านใครบ้านมันพอดีแหละไม่มีช่องใหญ่ไปแย่งโอเคเลย
ไปแล้วช่องใหญ่ไปแล้ว
โอ้ยคอยกันสิไปเคาะประตูคือเก่ากันแหล้ว
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เอาแบบนี้เลยนะทุกคน รับรองมันใหญ่ใหญ่เลย โอ้โห
โอ้ย ไม่รู้
ขาดเปรี้ยว
เด็กๆมาหรือยังเนาะ
เอามะนาวเรายังมีนะแซลมอนน่ะ
นี่เขาเรียกว่าตำซั่วเนาะ
เผื่ อเด็กไม่ชอบเปรี้ยว
ตำซั่วใช่ไหม
จ้า
เขาเรียกว่าตำข้าวปุ้น
ไม่ใช่ตำมั่วนะ
ค่ะตำซั่ว
เอาอันนี้ใส่น้ำบอลทำ
เดี๋ยวให้อาโนเป็นคนชิมด้วยอาโนเลย
ใส่น้ำ เออใส่
ต้องให้เจ้าของเขาตำ
ลุงวาง ลุงวางบอกว่าเขาตำข้าวปุ้นว่าสั้น
ฮะ
นั่นแหละโอ้สุดยอดเลย
โอ้ยขออยากกินอันนี้แหละแต่ว่า คิดไว้เหมือนฝันเลยนะนี่
งาน
เหมือนฝันเลยนะ
ฝันว่าได้กินบอกเมื่อคืน
ไม่ฝันตอนเมื่อกี้นี่แหละเอ๊ะเห็นกับปุ้นเลยว่า
โอ้ฝันที่เป็นจริงแล้วล่ะ
ไผที่ตำกับปุ้นให้กินเด้นะ
ฝันที่เป็นจริงแล้วล่ะค่ะ
เออ
เป็นจริงเลยความฝันเป็นจริงเลย
ช่องใหญ่
โอ้จะได้กินบ่เนาะ
เขาตามให้เด็กได้เหรอ
เขา
อ้าว
เออเนาะเขาบอกงั้นนะ
เขาไม่ให้กินเด้อ
ผู้ใหญ่ยังเราอดเลยสว โอ้เต็มถาด
เอ้ย เบิ่งทายกทกนี่พี่น้อง
โอ
โอ
โอ้
้
ย
เต็มถาด
โอ้เด็กกินทั้งโคกน้องนาเขาบ่หมดลุงวาง
มนถ้าเรามีมะกอกใส่เข้าไปนี่แจ๋วไหม
เออ
แจ๋วค่ะ
เอาบอกตองมากินเลย
อืม
เออบ้านเราไม่มีมะกอกเลยเนาะ
ครับ
ตองรออยู่
อืม
มันมีค่ะแต่มันยังไม่สุก
ไหนไหน
โทรหาเลย
บ่
ค่ะ
โทรมาเด็ก
เออไปแต่แซ่บจังเนาะ
ไหนเด็กอยู่ไหนอ่ะ มายัง
อิ่มน้ำลายแล้ว
เอิญมา
เอิ้นถ้าแม่ลุงวาง
เพื่อเด็กจะมาพอดีนะ
เออเด็กเนี่ย มัน
เด็กจะมายามไหน
โทรก็ไม่ติด
เอิ้นมา
โอ้ยังไม่ได้ปลูกเลยคลิปนี้น่าจะแสนวิวครับ
แสนวิวแน่นอน
แสนวิวจะแบ่งให้เลย
เรามาเอาตรงนี้ปก
เอา อาโนมา
นี่เอาตรงนี้ปกนี่
อาโน
ครับผม
กิน
โอ้โหแล้วเนี่ย
อาโนอาโน
โอ้ย
อาโนให้
มาแล้วพี่น้องพอเสียงครกหยุดก็มาทันที
โอ้
ไม่อิ่มระบอนะไม่มีถ้วยมาด้วยอ่ะ
โอ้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 
โอ้ยไปกินตำบักเมามาบ่ นี่ลูกมา ตำซั่วลูกมา
แล้วพี่น้องมา
อันนี้ก็ตำ
มาชิมหน่อยคำเดียวลูก คำสองคำเดียวลูก
มา
น่ารักน่ารักจังเลย
ไปตามพี่ฟางมากินลูก
เอาลูกไหน
ไปตามพี่ฟางมากินไหม
กินไหมน้องตอง
โอ้พี่ฟางมากินลูก
ตอง
กินเลยกินเลย
มากิน
กินเลย
นะนะเดี๋ยวไปตามพี่ฟางมากินไหมลูก
เราบอกพี่ฟางลูก
โทรเอาโทรเอา
ชิมชิมชิมก่อน
โทรเอาเลย
เอา
ไปเร็ว
เอาชิมก่อน ชิมเส้นเดียวเส้นเดียว เส้นเดียว
ไม่เผ็ด
อ้าวไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน stop ก่อน stop ก่อน
ยังไม่ครบแก๊งน้องมิวล่ะน้องมิวไม่ได้มานี่
ไปรับ
เป็นไงแม่พี่
โอ้วันนี้เสียจัดไม่ไป
เจ้าอยากได้ยอดวิว เยอะจะไปชิมเลย ค่อยถือให้เร็วๆเอากินแบบกินยังไงให้โลกจำอ่ะเอาเลย
แซ่บเลย
เอาแล้วพี่น้องขนมจีนมีเยอะสาวมนบอกว่าไม่เป็นไรกินเลย
ทนมาไว้คือ
เดี๋ยวตามมาอีกเดี๋ยว
หันหน้ามาตรงๆหันหน้ามาตรงๆกล้องเจ้าอยู่นี่ เออเอาเอา
ลูกวางพี่เข้าฮ้อนๆพี่
ว้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เสียชัดเสียชัด
เอาทั้งข้าวทั้ง
เสียชัดต้องกินยังไงให้โลกจำ
เสียชัดเสียชัด
กินยังไงให้โลกจำทำไง
ยังไงทำยังไง
กินเข้าทางจมูกเลย
วาย
เอาหนึ่งสอง โอ้ยมัน
โอ้ยโอ้ลีลาหลายเนาะ ลีลาหลายแน่ลีลาหลายหลายโอ้ย
กินยังไงให้โลกจำ
โอ้โห โอ้โหยกโปอีก
เยี่ยม
สายสายสายเบิ่งดูเฮ้ยเสียสัตว์
บ่ทันแล้วเขากินแล้ว เขากินแล้วย่า
แซ่บอีหลีได้
ย่านะมาชิมลองดูเลยย่านะ
โอ้ยบ่ได้
แซ่บอีหลี
สาวมนบอกว่าไม่ได้
มาแล้วเบานุมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
นะครับบ่าวนุก็จะไปเยี่ยมเยียพา
เขาจะไปแล้วบ่เนี่ย
เออ
เอา
เดี๋ยวรอดูเด็กๆบุกเด็กนะครับ
สักหน่อยสักหน่อย
บ่ไปน้ำบ่น่ะ
ไม่ได้ไป
นี่ไผไปแน่น่ะ
เอาก็ไปแล้ว
หืม
ไปแล้วอะไรก็กลับมา
น้องไม่กินก็ให้ลุงพันธุ์มากินเลย
เอากินดูลูกกินดู
ข้าวเหนียวไหม
กินดูลูก
น้องตองชิมดูสิ
น้องตองไม่ชอบเลยเท่าไหร่
น้องตองเอาขนมจีนใส่น้ำปลาไหมลูก
ใส่น้ำปลาไหม
ใส่น้ำตาลไหม
มันหยามัน
น้ำตาลน้ำปลา
เ
เป็นยังไงลูก เป็นยังไงลูก อร่อยค่ะ
อร่อยสุดยอดเลยส้มตำสาว
แซ่บแซ่บ
โอ้สาวมนตั้งใจตำ
เอาเดือหน่อยเข้าไปกินเป็นเพื่อนนาเดียก่อน
ตั้งใจตำให้เด็กๆกินนะนี่
เตรียมแล้ว
ไม่เผ็ดแล้วลูกกินไม่ได้เหรอ
เอออ่ะผู้ใหญ่นั่งนะ
เดี๋ยวไปไหนนั่งด้วยกัน
โอ้โหเก่ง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 ไอ้ไอ้
ไม่อยากเข้ากล้อง
ไอ้
กล้องเยอะไม่อยากแล้ว
อ้ามพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เป็นยังไงเรียบร้อย
ตักไปอีกตักไปอีกนะพี่ ตักไปอีกน้องตองเอา
ถูกใจแม่พี ก็คือแบบไม่เผ็ดมาก
อร่อยไหมคะ
ตอนแรกว่าไม่กินตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้เอา
หยุดไม่ได้แล้ว
แต่รจนาน้อยนี่ไม่ไหวแล้วล่ะรจนาน้อย
รจนาน้อยบอกว่าดูแล้วมันเผ็ด น้องตองน้องตองเอาคลิปเส้นจะนิดหนึ่งลูก
น้องนาเดีย
ที่เส้นจะนิดหนึ่ง
น้องนาเดีย
ไม่เป็นไรค่ะ
น้องตองไม่กล้ามันเผ็ด
แม่พีถึงกับฮ่าฮ่า
นะคะ
ฮะ
แต่มันแซ่บกระโดดเลย
แซ่บ
แซ่บลูก
เห็นน้ำตาไหลเลย
กินแล้วไม่อยากหยุดน้ำตาไหลเลย
กินแล้วหยุดไม่ได้
เอาตองชิมดูไหมลูก งั้นกินหมู เนาะ
ไปแล้วรจนา
กินข้าวกันไหม
รจนาน้อยไปเหลือแต่ รจนาใหญ่